สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องลักไก่ channel นะครับ มาวันนี้ผมพาไปตั้งค่าแอป GrabDriver นะครับ ให้ทำงานพื้นหลัง เวลาเราเล่นพวกอ่า ไลน์พวก TikTok นะดู YouTube อ่าโซเชียลต่างๆนะครับ ให้แอป GrabDriver เนี่ยมันยังเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับในการวิ่งงานคือ Huawei นะครับ ระบบปฏิบัติการ Android นะฮะ เวลาเราโหลดแอปของ GrabDriver มาเป็นครั้งแรกนะครับ หรือลบแล้วโหลดใหม่เนี่ย ทั้งการแจ้งเตือนการใช้แบตเตอรี่นะครับ มันจะจัดการให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าเองนะครับ เข้าไปการตั้งค่านะครับ แล้วก็มันจะมีหัวข้อแอปการแจ้งเตือน กดเข้าไปแอปนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าแอป GrabDriver มันจะมีหัวข้อการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนนี่เราเปิดใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ ตัวสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ คือการใช้แบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราโหลดครั้งแรกเนี่ยนะครับ ระบบมันจะจัดการให้อัตโนมัติ ก็คือเวลาเราเปิดแอปนะครับ standby แล้วก็เราย่อลงให้มันทำงานพื้นหลัง เราไปเล่นพวกอ่า TikTok Line นะครับ ดู YouTube นู่นนี่นั่นนะฮะ มันจะทำให้แอป GrabDriver เนี่ย มันประหยัดพลังงาน แล้วก็มันจะปิดไปนะครับ เราก็กดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อการจัดการด้วยตนเองนะครับ มันจะมีเปิดทั้งสามอย่างคือเปิดการใช้งานอัตโนมัติ เปิดใช้งานรอง แล้วก็ทำงานพื้นหลังนะครับ กดตกลงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ไม่ยากนะครับ แต่เราพยายามเข้ามาดูแอปวิ่งงานของเราด้วยนะครับ เวลาเราย่อลงแล้วก็ไปเล่นพวกโซเชียลนะครับ เพราะระบบตอนนี้นะครับ ระบบแอป GrabDriver เนี่ย มันยังไม่ค่อยเสถียรนะครับ พอเวลาเราเล่นไปนานๆ มันอาจจะหลุดได้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมได้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ เอาไปดูเป็นแนวทาง พี่ๆก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆสำหรับช่องลักไก่ channel ของผมนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ